กันเขาไปสาป่าโดนสาป่าม่วนไปตันเขาส่งเปิดวิทยุฟังเลขออก579สั่นตายว่าบ่เบิ่งบินมีแต่97
ครับผม เออ
โอ้ยบ่ถือแล้วเบิ่งบินกูเบิ่งบินกันอ่ะ
เออ
ลงได้ได้ลง100,000พุ่นแล้วดีใจห้องนู่นมาเบิ่งบิน97โอ้
เออ เอาพี่น้องเนาะ เอาติดตาม เลขแนวทาง
ค่ะปู่ 578
12 9เป็น108เคยบอกให้ฟังอยู่
โอ้
8เราได้บ้า
อืม
แต่ตามสูตรมันก็คือ8
ครับ
มันได้ตามสูตรมัน
ไปตามสูตรนะปูเนาะ
มันจะมีอยู่
เป็นสูตร
ได้สูตรครับ
ปูเน้นให้ตะตองวดเลยพี่น้องเนาะ 9779งวดที่ผ่านมา
หางเดียว บ่ให้หลาย
อืม
หางเดียวนี่
ให้แล้วขอรอแล้วบ่ปู
อืม
ว่าห่างกับ7997ที่ลงไปที่หางเดียว
อืม
ครับ
ลักร้อยมาหนึ่ง
อืม
มาบ่สั่นผู้นำก่อนเลย
มันเป็นจริงๆละ จานทองไว้
ตั้งว่าเปล่าเลยเด้อบ่สั่นนำก่อนเลย
เออเพิ่น
อืม
ทีเดียวของปู
นับไปแล้ว
มา
เอา
นี่เท่านี้มั้ง
ครับผม
เอ้าสามตัวมาแล้วเหรอครับปู่
อืม
ชุดสามตัว
ว่าท่านได้ฝันในฝันเท่ากัน
ครับผม
โอ้
โอ้
ฝันว่าเลขออก579เนาะ
โอ
อ่า
ฝัน้น่ะ
ครับผม
ครับผม
มาอีหลี
โอ
เอ้อ
ครับผมเขาเต็มๆเลยเนาะปูเนาะ
อืม
บ่ท่านได้ฝันเลยบ่ฮะคันฝันนี่คือใกล้ๆเลขออก
ครับ ครับผม
อืม
ฝันบ่หลายแม่นรถมาหันกับมันใจ579 ละ
อ
ครับผม
ื
มาแน่นอน7อยู่หลัก10เคยบอกให้ฟังเลยมั้ง
ม
ครับผม
ครับผม
9อยู่หลักหน่วย7ถ้ามาคือหลัก 10
ครับ
อ่า
มาหลัก10อีหลี
เออครับผม
อืม
มานี่
เกือบแล้ว
มันพี่เท่านี้ล่ะนี่
อ่ะ
อืม
อ่ะลูกแขนนะครับปู
โอ้หก
เน้นเน้นเน้นแขนตัวนี้
โอ้
ถ้าจะวิ่งนะ
วิ่งครับปู่
อืม
8ตัวเดียว
ครับ
บน
ครับ
มันส้นกันกับน็อตแล้ว
อ่า
เอา อืม
หรือสูตรเดียวกันครับพี่น้องสูตรเดียวกัน
ครับ อืมมันตัวเลขตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อยู่ในเมืองไทยเขามีเลขตัวเดียวกันเบิดนั่นแหละ
แม่นครับ
แห่งดีตัว
ครับผม
บ่ว่าบ่มี
แห่งที่ได้ลงทุนหน่อย
งบน้อยเหรอ
เออ
เออ
เอาง่ายๆว่าบ่มีของผู้ใดพี่น้องเพราะว่าหลังจาก
อ่า
ขังแต่เน่นี่
เออ
เนี่ย
ขังแต่เน่
ขังเถอะเด้อเต้
ขังเดี๋ยวว่าปู
มัวไปเจ็ดว่ากัน
สา สายยาดิสิปัว
เออ โอ
วันนี้เราจะไปแปด
้ เออ
ว่า
โอ
เออ
ขังแต่เน่
้ ขังว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
เออ
ค้างไว้แล้วค้าง
เออ
ครับ
ไว้แล้วแปด
ขังไว้แล้วเลขตัวนี้ครับ FC ครับอืม
เออ
ว่าเลือกวันที่เท่าไหร่
โอ
เออ
วันที่
้
หนึ่ง
1 เดือน 2
อื
ครับผม
ม
อืม
สุดเดียวไปเลย
โอ
อ่า
เอาบนไปเลยล่างว่าด้านไหนนี่เอาสุดเดียวไปเลย
้ครับครับ อืม เออ
แขนเป็นแขน
อ่า
เนื้อเนื้อเน้นเน้น
แขน เออแขนเศร้าเงา
อ่า เออ
อืม โอ
โอ้
โอ้แน่นอน
มัน้มาตามส่วนคือก็ว่าบ่หนี้ดอก82ตัวเดียว
ครับ
ครับ
82นะปู
ว่างานก็7997ตัวเดียว
อ
เออื
ม
ขันบ่หนี้ส่วน แต่มันก็สำคัญอีดีเด้เลขว่าลอกก็ลอกใส่เลขอันเลขดังคักๆเนาะ
โอ
อืม้
ครับผมอืม
เบิ้ลที่แรกหาม
มา ครับ
อืม
หามแล้วก็มาเบิ้ล
ครับผม
อ่า
เบิ้ลแล้วมาหาม
เออ
โอ้ โอ้ปีใหม่มันสิบ่อัน
อืมมันสิบ่มีแต่เบิ่นกับหามนี่ว่าติ
เลขหามเลข
ขีดได้อีกแล้วปู
เมื่อเป็นไรปูเน้นตัวไหนสามตัว
อืม
โอ้
โอ้
ย่านแต่เบิ้ลหน้าเด้อ
โอ
โอ้
้
882
882 682บ่ปู
อืม
ซุ่มมัน ขีดเส้นให้มันเป็นตัวเด่น
โอ
อื้
ครับผม
ม
ย่านเบิ้ลหน้า
อืม
อืม
อืม เบิ่นหน้า
ต่อ8228ที่เรียนท่อกันรถ
อืม
โอ้
มันมีคู่เดียวนึง
ครับ
ครับ
มันนั่นได้ฝันให้ฝันประกอบ
อื
สักกัน
อืม
ม
เอาเลขสูตรไปสักวัน ครับผม
บางท่านก็เขาไปสาป่าโดนสาป่าม่วนไปจันเขาส่งเปิด
ครับผม
เอ้ย
วิทยุฟังเลขออก579สั่นตายว่าบ่เบิ่งบินมีแต่ 97โอ้ยบ่ถือแล้วเบิ่งบินกูเบิ่งบินกันอ่ะ
เออ
เออ
ลงไหนไหนลง100,000พุ่นแล้วดีใจห้องนู่นว่าเบิ่งบิน97
เออ เออ
โอ้ย
เออ
เออ
เลยบ่ได้
ครับผม
เออ
เลขออก79บัดนี้
เออ
เออ
ว่าเบิ่งบินมันเป็น97
ครับผมอืม
เออ โอ
โอ้ย
เออ้
ลงเป็นแสนเลยมาปู
เออ
ลงเป็นแสนเลย
โอ้เป็นแสนได้ฝันนะได้บินนะ
อ่า
ได้ฝันเลย
ฝันมาเปิดวิทยุ
โอ
เออ้
โอ
มานี่
้
มันก็มาตามฝันนั่นล่ะ
ครับผม
ครับผม
579
อ่า
เออ
79บ้านในปูให้ไปเอฟซีสลาดเด้
อ่า
เออ
จำได้บ่679เนาะ
ครับผม
อ่า
679
อืม
579 479ให้ไปตามตัว
อืม อ่า
ครับ
ไปปิ้นเลข 6ตัว
ครับผมคือสามตัว
อืมแม่นบ่ล่ะ
แมนแมน
อืม
โอ้ยดีเว้ยเนาะ
บน
ปิ้นเลข6
เออ
อ่า
อืม
679
เลข6 ไปปิ้นขึ้นเป็น9
เออ
อ่า
โอ้ครับ
เออ
ถือ 3ตัว
ปู
โอ้สามตัว
อีก
ดวงเพิ่นเนาะปูป้
เลยอ่ะ
อืม
าโธ่
ครับผมอืม
อื
ไปปิ้นเลข
ม
อืม
อืม
ก็อยู่ว่างหันก็ไม่ได้ว่าดอกว่า
แม่นแม่น
ทะเบียนรถ
โอ
912
อ่ะ
ขันมาคือ 9119 มัน
้ แม่น
ครับผม
ปิ้นขึ้นซะบ่นี่
เออ
นี่
เออ
679ปู
มันหันหัวกลับตัว
เอาว่าเอามาเบิ่งกันนะ
เอาไปเบิ่งแม่
เออเบิ่งให้หลักฐานกันนะให้
อ่า
อันนี้ 679
FC เบิ่งกันนะอืม
ของแท้อะไรของ
เอา
เอซี่
แท้
ครับผม
ปิ้นขึ้น
เลย
ครับ
ปิ้นเลข6 เป็นเลข9
อ่า
เออมันคือจับบ่ขึ้นล่ะ
อืม อ
มันเป็นอีหยัง
ื
มันบ่อยากย่างติ
ม
อืม
เออเดี๋ยวทับตัวนี้ไว้ก่อนปู
อ่า
เอาเบิ่งทุกคนครับพี่ครับ
ขีดเส้นให้กับพี่เท่านี้เท่า
อ่า
หลักฐานครับ
นี้
ค่ะ
ผมอืม อันนี้หลักฐาน
อืม
ถ้ามาคือ7หลัก10บน
ครับ
ค่ะ
คำนั้นมา
งวดที่ผ่านมาเด้อครับ FC ครับโอ้ลืม
อื ม
มันเสือบ่ได้มันอั่นส่วนหลายมันอั่นให้จ่ายเครื่องนึงก็บ่เอา
อ่า
ครับ
อ่า
อ่า
679ครับอยู่ที่ครับเบิ้งคักๆเนี่ยเบิ้งเอาด้วยครับ
ซึ่งสำคัญอยู่ในเลขมันออกแต่เลขอัน
หันหัวขึ้นได้
อืม
สามตัวคือปูวายดีอ่ะ
อ่า
ครับผม
979แล้วมันออก
เออ 979อันนี้คือหลักฐานงวดที่ผ่านมาครับพี่ครับ
เพิ่นก็ดวงดีครับเนาะ
อ๋อ ครับผม
งวดนี้ก็ระวังสุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
สุดสาม
น้อยมาไล่มันก็เข้าก็บอกว่า
ร้อยมาลัย
ครับผม
โอ
9779
เออ 999977นะ
้
เออ
โอ
รอยมาเลย
้ครับผม
หัวปีนขึ้นซ้ำหัวกดไปตารางเลย
ครับผม เออโอ้
อ่า
นี่งวดที่ผ่านมา
ครับ
โอ้
อันสูตรลอยมาไล่ของปูครับพี่ครับ
มีเก้ามีเจ็ดมีเก้ามีเก้า
อ่า
อืม
มีเก้ามีเจ็ดมีเจ็ด
อืม
ครับผมโอ้มีแค่นี้อ่ะ
มีแค่นี้มีเลขสามตัวเท่านี้
บ้านนี้
โอ้
งวดนี้เด้อปู
ลอยมาไล่
ลอยมาไล่ไปปูวันดิ
เออ เอางวดนี้งวดนี้ปู
มันก็ไปแบบนั้นมันแต่ว่าเลข
เออ
อ่ะ
มันจะไป
อืม
อันตัวใต้นี่มันอยากไปเลขตารางตัว
ครับผมอืม
เลขลอยมาไล่
จะร้อยมาลัยให้เบิ่ง
อืม เอาเบิ้ง
อืม
พี่น้อง
สิเบิ้งลอยมาไล่ของปูบันนี่ครับพี่ครับ
อืม
อืม
โอ้มีแต่เจ็ดกับเก้า
นี่ตัวเจ็ดกับเก้า
อืม
อืม
รอบนี้มาแล้ว ร้อยมาลัยพี่น้อง
ครับอืม
เขียนมาแล้ว
อืม
นี่สำหรับวันนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อืม
อ่า
อ้าวปูเขียนสูตรให้เห็นชัดๆเลยครับ
คันไปคือไปตาราง
อืม
โอ้36อ่ะ
อืม คันมันไปตารางตัว
อืม
33 ครับ 36
นี้ก็ไปตาราง อืม ตะเกียบกับหกไปตาราง
ค่ะ
ครับ
ตัวใต้
อืม
คันมันไปตาราง
อืม
อืม
แต่ว่าสามนี่
มาบ่ปู
มัน
มาลางมาปู
ล่างไหมครับ
สามนี่ ก็มีสิทธิ์มาได้เฮือน
โอ้มันสิมาสองตัวเลยบ่ปู
แต่ว่าอาจจะไป หกสามล่างก็ได้นี่
อื
อ่า
ม
อืม
คันมันบ่หนีสูตรนั่นเลข ออก82นั่นเดียวนะ
โอ
อืม
คันบ่หนีสู้ตร
ครับ
82
อืม
โอ้
สำหรับบน เด้อพี่น้องเด้อ
5 4 4 3 3 3มาหนึ่งตัวคือกันนะนี่
ครับผม
สูตร
อันนี้สูตรร้อยมาลัยครับ
ครับ
นี่สูตรร้อยมาลัยของปู่ครับ FC
เลขก็เลยมาออก
บอกให้อยู่ปู
79
79
อืม
อืม
อ่า
มันเด่น7
ครับ
มันนี่ก็
อืม
เลขเด่น2
ครับผมโอ้เดือนสอง
ยิ่งใช่สัตว์ยังไง
โอ้
วันนี้มันบ่ปู
ยิ่งใส่ตัว8 2 2
<laughs>
ไม่
82ตัวเดียว
เป็น
8 2
เลย
82 คือเขา
2 8
เออ
นะปู2882
อันนี้สูตรร้อยมาลัยบ่ปู
โค เออ
หนีบ่พ้นเลยเนาะปูเนาะ
รอไก่เลขออกต้องรอนิมิต
อ่า
ครับ
ครับ
อ่าอีกทางหนึ่ง
ผมอืม
ว่านิมิต
อืม
นิมิตบ่หลายได้ว่ากันนิดหน่อยนึง
ครับอันนี้สูตร
อันนี้เป็นสูตรร้อยมาลัยบ่ปู
เอามาไล่อัน
อ๋อ
อืม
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 ร้อยมาลัยได้จับคู่ได้ตัวใดนะปู3กับ6
อืม
เนาะ
82อย่างเดียวขอรออาจารย์แหละ
เออ
อ่าขึ้นเน้นเลย
เน้น
7 2 9เป็น108ย่านมันมา8เนี่ย
82
อื
อืม
ม
อืม
ก็เคยเฮ็ดได้เบิ่งอยู่ตัวเลขเนาะก็
อ่า
ครับ
อ๋อเบิ่งพี่น้องเบิ่งปูแล้วเห็นได้เบิ่ง
อ่า
757มันได้4นี่ออก
อืม
อ่า
44
อืม
544นี่
อืม
มันได้9นั่น
อืม
อืม
มันได้9 7 9มันได้8นั่น
อืม
เอ
แม่นบ่หั่น
แม่นครับ
อ
อืม
ครับ อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้เป็นสูตร
มันนอตตี้ดันมา8อีกมานี่นั่นล่ะมันตกกัน
เออ อ่า
อ่ะปู FC ฝากถวายปู
ครับ
อืม
อืม
ฝากถวายเอาจานแหลมใส่
เออ
เออ
ถวายปูครับพี่น้อง FC
อ๋อสาธุร่ำรวยร่ำรวยงวดนี้ใส่ตัวเดียวแล้วเอง
เออ
ใส่ตัวเดียว
เออ
ใส่ตัวเดียวละ82 28 ตัวเดียวบน
แปดสอง
จ้าปู
เอาว่าง
งวดนี้
เอาว่างเป็น
เลยอืม
ชุดนี้ครับพี่น้อง
ไรเนาะ
ขันว่านี้
FC
เออครับ
สูตร ขันว่านี้สูตรนี่คือ 8228เลย
เอาบาท อืม
ชุดนี้ครับ
อืม
อืมเอาครับผมเอาว่างโอ้ว่าง
วางได้เลย
เออว่าง
บอกเลยว่าง
โอ้ย FC เอ้ย งงเลยเด้อบัดนี้
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ
มันก็
เอาครับผมเนาะ
เออ
เม็ดเดียวจริงๆ
เม็ดเดียว
8228 เนาะพี่
แปด
ล่างล่างเด็กปัว
น้อง
ล่างมาทันหนึ่งมา
ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับผมขอให้เฮงปังๆคร
36 บ่ปัว
บ่ได้ยินเนาะ
ับ
ปัว ลอยมาไล่